ครับ มาชมตะกร้อเดี่ยวนะครับ ฝั่งนู้นก็เป็นโปรเมนะครับวันนี้เมเดี่ยวกับฟุกร้อยเอ็ด เม ดูก่อนนะครับว่าเสิร์ฟนอกเส้นหรือเปล่าน่าจะเสิร์ฟนอกเส้นนะครับ ส่วนฟุกร้อยเอ็ดข้าม ข้ามเฉพาะหลังเท้านะครับโอ้เสิร์ฟในเส้นนะครับเสิร์ฟเส้นไม่เกินเส้นสองนะครับ ฟุกข้ามได้แต่หลังเท้านะครับ
ไก่แจ้เมื่อกี้โปรโมเตอร์ฝั่งไหนครับไก่แจ้
นะครับมาดูลูกเสิร์ฟ
โปรโมเตอร์ฝั่งไหนไม่เดียวอ่ะ
โอ้เสิร์ฟแรงมากครับ
พี่พี่โยกับพี่โยกับพี่ไทยก็มามาเล่นที่สาทรวันนี้ ไม่รู้พาไปไหนกันวันนี้หายเงียบกิ๊บนึกว่าจะมานี่ไม่มาเหรอ ไก่แจ้
ครับมาดูฟุกไลฟ์สดอยู่จะคุย นะครับ เมย์ครับยังไงครับฟาดโอ้โห ลูกนี้
ไก่แจ้กับพี่โย ไม่มา เหรอ
อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมมาดูเมย์นะครับเมย์พระรามสองฝั่งนู้น เอาครับฟุกเพชรเกษมไม่ใช่ฟุกเพชรเกษมนะครับฟุกร้อยเอ็ด มันหลายฟุกนะครับ คนนี้ฟุกร้อยเอ็ดวันนี้มาเดี่ยว เสิร์ฟแปรนะครับ แต่ว่า ข้ามได้เฉพาะหลังเท้านะครับฝั่งเจ้าฟุก ส่วนเมย์ข้ามฟรีตายนะครับ เมย์ก็ เสิร์ฟแปรข้ามฟรี ฝั่งนี้ต่อเหลี่ยมให้เมย์นะครับ ข้ามได้เฉพาะหลังเท้านะครับ นะครับหนึ่งต่อสามเสิร์ฟมาจะฟุกเปิดซ้ายยกเข้าไปข้ามได้เฉพาะหลังเท้าครับต้องเตะประคองครับ เอาครับ ปาดลูกนี้โอ้โห สนาม เอาครับสองต่อสามนะครับ เมย์ครับเสิร์ฟลูกนี้โอ้โห สวัสดีนายปกป้องนะครับเสียยาวตู้กสอนรามนะครับ สาพรนะครับ รัฐพล ครับฟุกเสิร์ฟไปหน้าขวาครับเมย์ยังไงครับ ลากมาโอ้ยกรถเตะหลังเท้าครับต้องข้ามเฉพาะหลังเท้าครับโอ้ย เอาครับมี เอาครับยังไงครับ โอ้มีมีเตะเอาครับเอาแล้วครับลูกนี้โอ้โห นี่สกอร์เมย์ตามหลังอยู่สองต่อสามเกมสิบสามนะครับ ครับ สามต่อสองนะครับเอาครับฟุกหยอดครับเมหนึ่งสอง หัวครับลูกนี้เอ้าเกี่ยวหลังเท้าเฉยลูกนี้ข้ามหลังเท้าครับ โอ้โห โอ้โห สองต่อสามนะครับเอาครับเมเสิร์ฟมาลูกนี้ออก สามต่อสองนะครับมาดูเกมเสิร์ฟของฟุกร้อยเอ็ดครับเสิร์ฟไม่ข้าม ฟุกนี้ไม่ใช่ง่ายนะครับเหลี่ยมนี้เพราะว่า ข้ามได้เฉพาะหลังเท้านะครับ ลำบากนะครับถ้าพื้นไม่ดีจริงๆนี้ ข้ามลำบากนะครับ เอาครับต้องเตะสถานเดียวครับดูครับยกไม่ได้ก็ไม่ได้เตะนะครับ ยกไม่ได้ก็ไม่ได้เตะ สวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชม สุชาตินะครับแล้วก็ หมวดโมบายอยากไปมีเหลี่ยมเตะไหมคะ มีนะครับถ้ามามีแน่นอนนะครับ เสี่ยหมวดมีมามาเลยครับ แล้วก็ นิกศิลาไทยนะครับ สมบัตินะครับทักทายพม่ามงคล นะครับ เอาครับข้ามหลังเท้าครับ ฟุกจอมอ่อยไม่ได้อ่อยนะครับแผลนี้ แผลนี้มันเข้าทางของ เมพระรามสองนะครับเพราะว่าฟุกข้ามได้เฉพาะหลังเท้านะครับ เป็นรองนะครับ เมย์ก็มีลูกเสิร์ฟด้วยครับดูครับ ลากต้องเตะสถานเดียวครับ ต้องเตะสถานเดียวนะครับข้ามได้เฉพาะหลังเท้า ตอนนี้ผมก็หายใจไม่ออกครับโอ้โหจะตายก่อนโรคแล้วครับ พอผ้ามันหนาผ้าปิดจมูกหนา ผมว่าผมตายก่อนโรคดีกว่าโอ้โหทรมานจริงๆครับ ผ้าปิดจมูกมันหนาครับ ซื้อมาแผ่นละห้าสิบบาท เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับ แผ่นละห้าสิบนะครับหนามากครับ จะตายก่อนโรคแล้วครับโควิดครับ ตายครับไม่เหลือแล้วครับหายใจไม่ออก เสี่ยโมดบอกเคเค ไปหาเหลี่ยมไปเลยค่ะครับมามา ทักทายตัวเตะอิสระนะครับ คาเลนนะครับทักทายนะครับฝรั่งนะครับ สุดยอดนะครับ เจ้าฟุกก็มีลูกเสิร์ฟ ที่ดีนะครับฟุกร้อยเอ็ดแต่ว่าเมย์ก็ถือว่าลูกเสิร์ฟดี ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าเมย์เขา ข้าม ข้ามฟรีครับแต่ว่าฝั่งนี้ข้ามได้เฉพาะหลังเท้ามัน มันยากครับ เพราะว่าเมย์มีเกมเสิร์ฟที่ทำลายเจ้าฟุกนะครับเพราะว่า เจ้าฟุกข้ามเฉพาะหลังเท้านี้ถือว่าเหลี่ยมนี้เป็นรองแน่นอน ถ้าเสิร์ฟไม่ทำลายเมย์นี่มีโอกาสตายไปครับลูกเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟดีมาก ลูกนี้ตัดเข้าขาข้าง ถนัดยังเอาไม่อยู่นะครับ สนามป๋าเล็กยิ่งดึกยิ่งเยอะนะครับสนามป๋าเล็กคาแคร์นะครับยิ่งดึกยิ่งเยอะ นะครับรีบมาครับใครว่างๆก็มามาหาตังก่อนนะครับเดี๋ยวก็เข้าบ้านนอนนะครับหาตังก่อน หาค่าใช้จ่ายนะครับไม่ใช่มาเสียนะครับมาหาตังก่อนนะครับแล้วก็เข้าบ้านนะครับ ครับสามต่อโอ้โหแป๊บเดียวครับผมมองแต้มสามต่อเจ็ดโอ้โหเจ้าฟุกร้อยเอ็ดแซงตอนไหน ครับ เจ็ดต่อสามครับเมย์ต้องใส่ไม่รอดแล้วครับผมบอกก่อน เพราะว่าดูวิถีเสิร์ฟ โอ้ดูลูกเสิร์ฟของ เจ้าฟุกนี่แรงครับ เมย์ก็เล่นสนามสามสี่ไม่ค่อยชนะใครนะครับเมย์บอก สนามมันแคบหรือเปล่า สนามมันแคบเปล่าโอ้โหวิ่งหน้าตั้งนะครับลูกนี้นะครับมาเรียบร้อยได้บอกเหลี่ยมใส เมย์ อะไรวะใสอะไรวะ
โอ้คอสวยมากเลยว่ะ
<laughs> อะไรได้บอกเหลี่ยมใส สามต่อแปด เสิร์ฟไปครับเราจะฟุกข้ามได้เฉพาะหลังเท้าครับซันแบ็กแล้วครับ โอ้โห วันนี้ซุปเปอร์โอมนะครับ แล้วก็เสียหมูนะครับห้อยขวานะครับ
เจโยเจโยไม่มาเหรอ
ตะข่าวช่องเจ็ดสีนะครับอาทิตย์นี้มีสนามไหนน่าสนใจปะครับพี่แจ้ป๋าเล็กครับมาเลยครับ ทักมาหาป๋าเล็กนะครับเสี่ยหมูผมว่าจะ มาอยู่ที่สสนามป๋าเล็กนะครับวันอาทิตย์นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวปรึกษากับป๋าเล็กก่อนนะครับ กลางวันนะครับ ใส่กันเลยครับยาวๆเลยครับ เพราะว่าเป็นที่ส่วนบุคคลนะครับ <laughs> ใช่ไหม <laughs> ตำรวจไม่เข้าแน่นอนครับไม่เข้าแน่นอนมีแต่ทหารใช่ไหม ไม่เป็นไรครับทหารก็มามาบ่อยครับไม่เป็นไร แล้วก็เราไม่เราไม่ส่งเสียงดังนะครับ มาสนามก็ ขออย่างเดียวนะครับขอให้เอาผ้า ปิดจมูกมาด้วยนะครับปิดปากปิดจมูกนะครับขอแนะนำนะครับเอา ให้ใส่หน้ากากเข้ามาสนามนะครับทุกคนนะครับ ช่วยๆกันนะครับ อย่าห้ามประมาทนะครับ ให้เอาหน้ากากใส่มาสนามทุกคนนะครับวันอาทิตย์ มีบอกว่าอ่อยอยู่ครับผมว่าเตะเต็มก็สู้ไม่ได้ครับผมบอกก่อน <laughs> เตะพันสองพันเลยเมย์ที่เกมหน้า <laughs> เอาครับยังไงครับวิ่งหน้าตั้งเลยครับเมย์เตะสองพันเลย <laughs> มันเสียบดี สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมเจ็ดสิบเจ็ดท่านนะครับขอบคุณนะครับ ใครว่างๆก็เข้ามานะครับ เพราะว่าวันนี้มีคู่ในรายการแค่สามคู่นะครับไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ นี่ ส่วนเทพโยมาแน่นอนนะครับ แต่อีกคู่นะครับนักมวยพระรามสามไม่รู้จะมาหรือเปล่านักมวยพระรามสามก็ตกงานนะครับคุยกับผมเมื่อคืนนะครับ เพราะว่า แกสอนยิมนะครับเป็นเป็นสอน มวยไทยนะครับปิดหมดนะครับปิดทุกสาขานะครับแกตกงานนะครับนักมวย วันนี้แกบอกแกจะเข้ามาไม่รู้แกจะได้เข้ามาหรือเปล่า ตอนนี้ปิดแทบหมดนะครับ ตอนนี้ส่งผลกระทบนะครับไม่ใช่ว่าการเงินครับ ใครผ่อนรถผ่อนบ้านครับ ผมว่าไม่โดนยึดคราวนี้คงไม่ไม่ถูกยึดอีกแล้ว <laughs> ฮะอะไรคู่ยกเยกจะไม่อ่อนยังตะก้อโอ้ตาย โอ้โหเกี่ยวหลังเท้าเฉยโอ้ทำไมไม่ตาม โอ้สนามไหนก็ได้ครับประดิษฐ์คงแสนคำครับโอ้โห น่าจะเป็นป๋าดิดปากน้ำหรือเปล่า เอากะเพราไก่นะครับป๋าจุดนะครับ จากเดียวกับโปเมเอ้าเดียวได้ครับ เทพโยเอ้ยเมไว้ทำไมป๋าดิดอ่ะ ป๋าดิดปากน้ำเมเมกลัวเหรอ โอ้ที่แพ้เตียโมดอ่ะ ไม่ต้องส่งที่แพ้ที่เสรีไทยอ่ะ โอ้ น่าจะใช่หรือเปล่าครับประดิษฐ์คงแสนคำน่าจะใช่ป๋าดิดปากน้ำหรือเปล่าครับผมก็จำไม่ค่อยได้ครับสมองไม่ค่อยดีนะครับ ตอบมาด้วยครับใช่ ใช่ป๋าดิดปากน้ำหรือเปล่า ใช่ เดี๋ยวผมจัดให้ครับ วันอาทิตย์นี้เข้ามาเลยครับสนามป่าเล็ก บางพีครับโอ้ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ป๋าดิดที่เตะเสรีไทยใช่ไหม ประดิษฐ์คงแสนคำไม่ใช่ใช่ไหมครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ป๋าดิษฐ์บางพีครับคนละที่นะครับ
ท้าย ลงแต่เนี่ยชนะสองเกมหนึ่งดูเฉยๆเลยไม่แต่แต่แต่ก่อนไม่เรียนหาเรียนแต่เลย ได้สองพันเนี่ยไอ้แค่
อ่ะ
โอ้โห
ทักทายนางมาร้ายกับนายซื่อบื้อนะครับเสี่ยจ้อนนะครับ มามาเข้ามา เสี่ยมอสรอแล้วมามาเข้ามา วันนี้ค่ายปีนังก็เข้ามานะครับ ค่ายพระรามสามก็มาแล้วครับเจ้ายาวพระรามสามนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวส่งรูปนะครับเดี๋ยวส่งรูปให้เมย์ดูนะครับ เอาพอเตะกันได้นะครับ เมย์ก็เดี่ยวไม่ค่อยดีนะครับ แพ้แพ้ปลาหยัดขาดนะครับแพ้ปลาหยัดจุฬาขาดนะครับ <laughs> แก้ปลาหยัดไหม เอาอีกแล้วเรียกปลาหยัดมาหยอง หยองเรียกปลาหยัดมานี่ บางบางโทรตามปลาหยัดหน่อย บางโทรตามปลาหยัดหน่อย บอกเมย์อยู่ อะไร กลัวโรคโควิดครับเสียจ้อนนะครับ ทักทายอนุชานะครับนพพรชาแสนนะครับ ใครว่างๆก็เข้ามานะครับทักทายสวัสดีลิงลมดอนเมืองนะครับ สุรสิทธิ์ ประดิษฐ์คงแสนคำผอเจ็ดครับอ๋อผอเจ็ด ผมไม่เคยไปนะครับสนามผอเจ็ด วันชัยสมาร์ทนะครับ โอเคครับผมนึกว่าป๋าดิดปากน้ำ ป๋าดิดปากน้ำนี่เตะกับเมียผมว่าสูสีเลยนะครับสูสีครับแต่ว่าก็สูสีครับสูสี สูสีเวทเดียวกันนะครับแต่ว่าอยู่ที่ฝั่งไหนจะฟิตซ้อมมาดีนะครับเวทเวทแจ้อ้วนนะครับแจ้อ้วนร้อยสามสิบโลนะครับป๋าดิดก็ไม่กล้าเดี่ยวนะครับป๋าดิดปากน้ำ ผม ตอนนั้นทุยปากน้ำจีบมาบอกว่าจะเตะสี่หมื่นนะครับ พอเอาเข้าจริงๆนะครับ ป๋าดิดปากน้ำไม่สู้ครับบอกกลัวรับลูกเสิร์ฟของแก้อ้วนไม่ได้ ทักทายคมศิลป์นะครับพ่อแล้วก็เจ้าตั้มสวนผักนะครับ พ่อจะทำทุกอย่าง เพื่อหนูกับน้องนะสวัสดีครับพี่ไก่แจ้สวัสดีเช่นกันนะครับ อันนี้ห้าต่อสิบสองครับฝั่งนู้นขอแต้มเดียวเจ้าฟุกน้อยเตะใส่หน้าแล้วครับดูครับ โอ้กระจายครับ แก้ไหมแค่นั้นแหละตะกร้อ อ่ะ <laughs> อะเสมอไม่แก้บางเสมอเมย์ไม่แก้บาง บางกล้าเดียวกับฟุกไหม แพ้ครับพี่ <laughs> อะไรอะไรวะ หาลูกเสิร์ฟก็แตกแล้วมันจะลากเตะไงตะกร้อนี่ดูลูกเสิร์ฟดิ เออไม่กล้าเดียวกับฟุก โอ้ ตาย <laughs> ไอ้ยองเล่นฝั่งโน้น ไอ้ยองเล่นฝั่งโน้น อ้วนตะกร้อห้วยขวางชัดเจนดีครับ บอลไก่ไม่มีนะครับอาทิตย์นี้งดนะครับบอลไก่นะครับ สนามบอลไก่นะครับ สนามป๋าเล็กไม่รู้เปิดหรือเปล่ากลางวันนะครับต้องถามป๋าเล็กดูนะครับ <laughs> บังถามป๋าเล็กนี้เปิดไหมกลางวันอาทิตย์อาทิตย์ เขาเขาหาที่เขาหาที่เตะกันอยู่ วันอาทิตย์อ่ะ ถามป๋าเล็กที่เปิดไหม วันอาทิตย์ไง กลางวันไง ถามว่าแกเปิดไหม เออ ถามหน่อย เปิดได้นะ เปิดได้นะครับสนามป๋าเล็กเปิดได้นะครับกลางวันนะครับมาเลยครับอยากเก็บขวดก็มานะครับ ใครที่อยากจะไปบ่อนไก่ก็ย้ายมันอยู่ที่นี่ก่อนนะครับเพราะว่าบ่อนไก่งด งดนะครับงดงดแข่งนะครับวันอาทิตย์ที่จะถึงนะครับอาทิตย์ที่ยี่สิบสอง มาครับมาสนามป๋าเล็กได้ป๋าเล็กบอกเปิดนะครับรับให้นะครับกลางวันถึงเที่ยงคืนครับ ตั้งแต่เช้าครับ แปดเก้าโมงครับมาเลยครับมา มารอ มาเลยครับป๋าเล็กบอกให้มาได้ ใครไม่มีที่ไปนะครับวันอาทิตย์ไม่ต้องไปหาครับมาที่สามสี่เลยครับสนามนรกของทีมเยือนนะครับ สนามนรกของทีมเยือนครับมาเลยครับป๋าเล็กบอกเปิดนะครับ ไม่ต้องกลัวแดดครับถ้าจะเตะกีฬาอย่าไปกลัวแดดนะครับ เพราะว่าเราหาตังค์ครับ เรามาหาเงินนะครับ แดดร้อนก็ต้องทนนะครับ ทักทายชิดภูพานนะครับ ชิดภูพานมานะครับวันอาทิตย์ถ้าไม่ทำงานก็เข้ามาสามสี่ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวตัดคลิปก่อน บังสุรินบอก โอเคนะครับเดี๋ยวเข้ามารับชมใหม่นะครับคนสุดท้ายแก่นศักดิ์นะครับแสนมาโนดนะครับบัดดินนะครับ